สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับดำอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้นะครับจะพาพี่ๆท่านผู้ชมนะครับ มาชมการตัดขยายพันธุ์นะครับ ต้น philodendron นะครับหูช้างนะครับ อันนี้เป็นหูช้างต้นนะครับ ผมจะออกเป็นทรงเป็น ทรงฟอร์มกอนะครับ ผมไม่ค่อยได้เลื้อยนะครับ แต่อันนี้ทีนี้นะครับ มันอยู่ร่มเกินไปนะครับลำต้นเขาก็เลยยืดนะครับ ยืดหาแสงนะครับ และทีนี้ผมก็จะ ตัดนะครับยกยอดนะครับ ไปปลูกอีกโซนหนึ่งก็คือโซนด้านหน้านะครับ ที่มีแสงเพียงพอนะครับ แต่ต้นตอผมก็จะเหลือไว้นะครับ ให้เขาแทง ยอดขึ้นมาใหม่นะครับผมมาดูกันว่าการตัดตัดยังไงนะครับผมวิธีการตัดก็ไม่ยากนะครับผมก็ใช้มีดแข็งๆนะครับ มีดแข็งๆนะครับ ตัดถ้าใช้คัตเตอร์น่าจะหักนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะครับ ว่าต้องตัดในส่วนไหนนะครับ ก็จะสั่นๆนิดนึงนะครับ นี่เราจะยกส่วนยอดนี่นะครับไป แต่ผมก็จะตัดค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะครับผม เพราะว่าผมจะเอาไปลงท่อนะครับ ผมอาจจะเลือกตัด ช่วงประมาณ นี้นะครับ ผมจะตัดประมาณนี้นะครับ ก็ต้องทาปูนแดงด้วยนะครับ หลังจากตัดเสร็จนะครับ ทาปูนแดงต้นตอแล้วก็ส่วนยอดนะครับ ตัดก็ตัดระหว่างข้อปกตินะครับของฟิโลนะครับ ถ้าต้นใหญ่ขนาดนี้ผมก็ไม่ห่วงเรื่องตาแตกตรงไหนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไล่ตาเท่าไหร่นะครับ แต่ให้ตัดระหว่างข้อนะครับ ส่วนใหญ่ฟิโลนะครับ ตายอดเขาจะอยู่ ระหว่าง ก็คือระหว่างก้านใบนะครับ อยู่ตรงข้ามนะครับ อันนี้เป็นบางต้นบางชนิดนะครับผม แต่บาง อันก็ ออกในซอกใบนะครับผม แต่ต้นนี้ผมยังไม่ทราบนะครับ ว่าเขาออกตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันอีกทีนะครับ ว่าเขาแตกออกตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดวิดีโอไปตอนทำการตัดเลยและเสร็จแล้วเลยกันนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะรกแล้วก็ยากนิดนึงนะครับผม ตัดก็ตัดระหว่าง ใบระหว่างข้อนะครับผมไม่ยากนะครับ ก็เหลือต้นตอไว้ให้เขาแตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับ ผมจะใช้มีดแข็งๆนะครับ แล้วก็ปูนแดงนะครับ เอาไว้ป้ายแผลตรงที่เราตัดนะครับ ครับพี่ๆท่านผู้ชมครับ อันนี้ผมก็ตัดเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัดระหว่างนะครับ ระหว่างข้อนะครับ ก็พยายามนะครับ มันจะมีรากอ่อนเขียวๆแบบนี้นะครับ เราอย่าให้กระทบกระเทือนรากพวกนี้นะครับ เนื่องจากเขาจะ เป็นรากใหม่นะครับ เขาเป็นรากใหม่ นะครับ ถ้า รากเก่าเอามาได้ก็เอามานะครับ ถ้าอันไหนที่มันเกะกะก็ตัดออกได้นะครับ กรณีที่มีรากใหม่แบบนี้ก็ระวังนะครับ เพราะว่าเขาจะ เป็นรากที่หาอาหารใหม่เรื่อยๆนะครับผม ก็เดี๋ยวจะทาปูนแดงตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับสองแผลแบบนี้นะครับ อันนี้ก็รอเขาแตกยอดมาใหม่นะครับผม อันนี้ก็จะเอาไปลงท่อนะครับ เดี๋ยวผมจะตัด ตอนยกไปลงท่อนะครับผม ครับ อันนี้ก็ได้ทาปูนแดงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที 15 นาทีนะครับ ให้ปูนแดงแห้งแล้วก็ปลูกได้เลยนะครับ วัสดุปลูกก็ส่วนใหญ่ผมใช้เป็นกาบมะพร้าวนะครับ แต่อันนี้ผมเอารองก้นด้วยพวกเศษใบไผ่นะครับ เนื่องจากมีต้นไผ่นะครับ เต็มหลังคาพอเวลาผมกวาดลงมานี่ก็มันก็สามารถใช้เป็นวัสดุปลูกได้นะครับผมประหยัดกาบมะพร้าวไปในตัวนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ตัดไปตอนผมปลูกเสร็จเลยแล้วกันนะครับผม ครับ อันนี้ก็ได้ทำการปลูก เปลี่ยน ใส่ท่อเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นการขยายพันธุ์อีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ง่ายนะครับต่อการ ปลูกและการขยายนะครับ เนื่องจาก แค่ตัด ยกยอดนะครับ หรือว่าถ้าเป็นต้นเล็กๆก็สามารถวางข้อได้นะครับ ก็คือตัดเอาแค่ ใบเดียวนะครับ หรือว่า2ใบนะครับ เขาก็จะแทงยอดใหม่นะครับจาก เขาจะแทง จากไอ้ตรงที่ อยู่ตรงซอกใบนะครับ หรือว่าระหว่างใบนะครับผมสำหรับ ไม้ตระกูลฟิโลนะครับ เดี๋ยวผมมีอีกต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับว่ามันโตได้ขนาดไหนนะครับสำหรับฟิโลหูช้างนะครับ อันนี้ก็มันจะเอียงๆหน่อยนะครับ เพราะว่า จาก ที่อยู่เดิมของเขาก็คือโซนนั้นนะครับ มันเอียงหาแดดนะครับ อันนี้เดี๋ยวเขาก็ยังจะปรับตัวนะครับ แล้วเขาก็จะแตกออกเป็นทรง เป็นทรงพุ่มเป็นวงกลมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมอีกหนึ่งต้นนะครับ ที่ผมได้ทำการ เปลี่ยนลงท่อนะครับสำหรับวัสดุปลูกนะครับ จะใช้ดินปลูกตามร้าน ต้นไม้ต่างๆก็ได้นะครับผมเป็นไม้เขียวนะครับ ค่อนข้างที่จะ เลี้ยงง่ายนะครับ เลี้ยงง่ายโตไวนะครับ ผมใช้ ดินนะครับ มีดินที่หมักกับ มูลวัวนะครับ ดินที่ผมไปกวาดเอาแถว ใต้ต้นใบก้ามปูนะครับ แล้วก็ดินปลูกที่อยู่ตามร้านต้นไม้นะครับ ก็สามารถนำมาปลูกได้นะครับ แล้วก็มีเอามาผสมกับกาบมะพร้าวสับก็ได้ หรือว่าใครจะใส่แค่มะพร้าวสับก็ได้นะครับ กาบมะพร้าวสับก็ได้นะครับผม อันนี้กาบมะพร้าวสับ ถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่ๆผมแนะนำให้เป็นสับใหญ่ดีกว่านะครับ สับเล็กเอาไว้ปลูกพวกไม้เล็กๆนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างเปลืองนิดนึงนะครับ อันนี้ไม่มีสับใหญ่ผมก็เลยเอาสับเล็กนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมต้นที่ มันเป็นทรงพุ่มโตแล้วนะครับ ก็คือต้นนี้นะครับ หลายๆคลิปอาจจะเห็นนะครับ อันนี้คือต้นใหญ่มากเลยนะครับ ต้นใหญ่มากเลยนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ได้ประมาณเดือนนิดๆนะครับ ต้นนี้ เปลี่ยนได้ประมาณเดือนนิดๆนะครับ นี่ใหญ่ยักษ์นะครับ อันนี้อายุประมาณ 4-5 ปีนะครับ ต้นนี้ ส่วนต้นเมื่อกี้นะครับ ประมาณ 2 ปีนะครับ ถ้าใครปลูกในดินก็ค่อนข้างที่จะชอบพวกมูลวัวมูลไส้เดือนนะครับ อันนี้ เป็นไม้เขียวนะครับ ก็สามารถเอาไปทำตามได้นะครับสำหรับการยกยอดขยายพันธุ์นะครับผม ถ้ามันไม่ได้ฟอร์มไม่ได้ทรงก็สามารถปรับทรงให้มันได้แบบนี้นะครับ มันจะสวยมากเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ปุ๋ยก็ใครจะให้เป็นมูลวัวออสโมโคสได้หมดนะครับผม ปุ๋ยสูตรเสมอละลายช้านะครับ ส่วนใหญ่ไม้เขียวนะครับเลี้ยงง่ายนะครับ ใส่อะไรก็ค่อนข้างที่จะโตนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับผม ฝากติดตามช่องสารคดีบ้านนาด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ